หินเต่าล้านปีครับ
บ่แม่นนี่มันเกล็ดพญานาค
โอ้โหขอหวยหน่อยละมั้ง
มันหินเกล็ดพญานาคเนี่ยนี่อยู่ อุทยานภูจองกามีเด้
โอ้ยมีแต่บึงกาฬเนี่ย
บ่แม่นมีแต่บึงกาฬ
ทำหน้าข้า โอ้โห
เฮ้ย โอ้อันนี้เกล็ดพญานาคครับเพื่อนๆ ผมจะเอาไปลงคลิปตรงนี้ว่าเป็นเกล็ดพญานาค ที่อุทยานแห่งชาติภูจอง สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ มาชมอะไรหลายๆอย่างที่เป็นที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปติดตามชมกันเลยครับ ไปเลยครับเพื่อนๆ
กัดนี่หรอ
โอ้
จุดนี้
โอ้ย
เอาเห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว
โอ้อีก500 เมตรเองครับเพื่อนๆใกล้ถึงแล้วครับ โอ้โห
ที่เรียกว่า เฟิร์นข้าหลวงนะครับ
เฟิร์นข้าหลวงครับเพื่อนๆ
แต่ที่ขายตามท้องตลาดจะเป็นข้าหลวงหลังลายข้าหลวงลายหลังทางหลังมันจะเป็นแฉกๆนะครับ
อ๋อ
ที่ขายตามตลาดนัดเพราะ
เอาไปทำอะไรครับพี่เอาไปทำอะไร
สวยงามประดับครับ
อ๋อเป็นไม้ประดับครับ แต่อยู่ในอุทยานแห่งชาติครับ ผมหยิบไปก็ไม่ได้นะครับเขาไม่อนุญาต
ได้ถ่ายรูปเอานะครับ
ได้แต่ถ่ายภาพไปครับ <laughs> โอ้เมืองไทยนี่ผมว่ามีข้าราชการแบบนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับ ซื่อตรงต่อหน้าที่ ผมเด็ดใบไม้นิดเดียวพี่ก็มองตาขวางเลยครับ <laughs>
มอสนะครับสวยงามนะครับ
โอ้ย โอ้โห มอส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 ว้าวมอส <laughs> โอ้ โอ้
ตอนนี้เราได้ยินเสียงส่วนใหญ่แล้ว
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด โอ้ยคุ้มค่ากับร่ม2 คันเด้ <laughs> โอ้ยอุทยานแห่งชาติภูจอง นายอย เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนนาจะหลวยนะครับ ที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะของคนอำเภอนาจะหลวยนะครับ
ทุกคนในโลกใบนี้
ของทุกคนในโลกใบนี้เลยครับ
นั่นคือต้นไทรนะครับต้นไทรนะครับ
อ๋ออุ้ยต้นไทร ว้าย เบิดเริ่มครับเพื่อนๆ
ต้นไทรเป็นต้นไม้ที่เกิดจากข้างบนนะครับ แล้วก็ค่อยเลื่อนรากลงมาข้างล่างนะครับโดยการโอบรัดต้นอื่นนะครับ ครับผมโอบรัดไปนานๆนะครับ ต้นอื่นต้องตายนะครับ
ร่มเย็นเป็นไทรครับ
ตัวเองถึงจะรอดครับ
โอ้โหถ้ามองใกล้ๆก็คือต้นนี้แหละครับเพื่อนๆอุ้ย ปัดโท สุดยอด
อันนี้มันจะไต่ไม้นะครับมันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้ก็จะตายไปตัวนี้จะไต่ขึ้นไป
โอเคครับ ถือว่าเป็นผืนป่าธรรมชาติที่เป็นสมบัติของโลก เป็นอุทยานแห่งชาติ ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากทีเดียวครับเพื่อนๆ
ตัวนี้เขาเรียกว่ารสสุคน
นี่คือต้นรสสุคนครับ
ต้นยาง รสสุคนนะครับเป็นเขาจะเอาไปทำน้ำหอมครับ
เอาคือยางหน้าเลย
ไม่ใช่ครับตอนนี้เนี่ย
นี่ทำน้ำหอมได้เหรอ
ทำน้ำหอมได้ครับใบมันจะสากๆเขาเรียกบ้านเฮาเรียกใบลิ้นแหกนะครับลิ้นแหลกประมาณนี้
โอ
เขาคัดเล็บครับ
้ โหเอาไปทำเอียงก่อน
ทำน้ำหอมครับ
เห็ดน้ำหอมบ่
ครับผม
ต้นรสสุคนครับ อ้าวอันนี้เอียงล่ะนี่
ตัวนี้เขาเรียกว่า เห็ดครับ
เห็ดเหรอ
ครับผม
ผมก็หูอยู่ว่าเห็ด <laughs> มันเห็ดอีหยังล่ะพี่ลังสิต
ตัวนี้เห็ดรวมญาตินะครับก็เรียกว่าเห็ด
อ๋อเห็ดรวมญาติอีกแล้วครับ
หิ้งขอบขาวครับขอบจะเป็นสีขาวนะครับ
อ๋อเห็ดหิ้งขอบขาวครับถ้ากินแล้วจะตายครับเพื่อนๆ ญาติจะมากันเต็มบ้านเลยครับ โอ้ โอ้เพื่อนๆครับโอ้ย อีหยังล่ะนี่ ฮะเขาเอิ้นอีหยังล่ะพี่ลังสิต
หินเต่าล้านปีครับ
บ่แม่นนี่มันเกล็ดพญานาค
โอ้โหขอหวยหน่อยละมั้ง
มันหินเกล็ดพญานาคเนี่ยนี่อยู่ อุทยานผู้จองกะมีเด้
โอ้ยมีแต่บึงการ
บ่แม่นมีแต่บึงการ
ทำหน้าค่า
เฮ้ย โอ้อันนี้เกล็ดพญานาคครับเพื่อนๆ ผมจะเอาไปลงคลิปตรงนี้ว่าเป็นเกล็ดพญานาค ที่อุทยานแห่งชาติภูจอง บ้านนี้แหละสิมีคนเอาแป้งมาท่ากันบักหลายยิง
มันดังไปแล้วครับตรงว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้เข้ายุคเข้าสมัย แต่ชื่อที่นี่เขาตั้งว่า หินเต่าล้านปีครับเพื่อนๆว้าว ผมว่ามันเป็น เกล็ดพญานาคแล้ว ส่วนลำต้นลำตัวมันเด้นี่เอ้ยท่อนหนึ่งมาอยู่ที่อุทยานผู้จองเด้อ <laughs> โอ้น่าสนใจน่าสนใจไปดูต่อครับเพื่อนๆ โอ้
ดาวลง เมาลำนาวไฟ
ไปด้วยกัน <laughs> เอาเสียวเกตพญานาคนี่แล้วโชว์หน้าคลิป แม่นบอกว่าน่ะ
ผมว่าต้น มันตกมาหลวง
บอมันเกินมันอุ้ยพี่อีหยังล่ะนี่
นี่เขาเรียกว่าต้นกระบากใหญ่ครับ
ต้นกระบากใหญ่ครับเพื่อนๆ
เป็นไม้เนื้อแข็งนะ
ปาดโถโอ้ย
ปานกลางครับ ปานกลาง
สูงพูนโอ้โห
เป็นตระกูลเดียวกับต้นยางนาไหมครับ
แล้วต้นมันใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆโอ้โห ผู้ใดนอสิเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมนี่ โอ้ยนี่ขนาดพี่เขาน้ำหนัก100 กว่าโลนะครับยังไม่ถึงต้นมันเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่ลังสิต โอ้ย
ความเจริญเติบโตของต้นไม้1 ปีประมาณ1 เซนครับ
โอ้ยอันนี้ก็
ประมาณสัก
200 ปี
200 200น่าจะ
200 ปีแน่ผมทายเลย หรือไม่ก็300 ปีครับเพื่อนๆปาดโธ่ โอ้โห เห็นแล้วยังกะยักษ์
มีเรียนตัดต้นกันเก่าพี่
ต้นกระบากครับเพื่อนๆ
เกายักษ์ กันเกายักษ์
ใส่ กันเกลายักษ์ครับเพื่อนๆ โอ้ยกันเกลายักษ์ โอ้ยอันนี้ก็ยักษ์คือกันครับพี่น้องโอ้ยโอ้ยมีแต่ของยักษ์ยักษ์โอ้ย โอ้ย โอ้โห สุดยอดอุทยานแห่งชาติภูจองนาจรวยเฮ้ยภูจองนายอย <laughs> ของดีที่ยังไม่มีคนมาชม มาเด้อพี่น้อง โอ้ อยู่ในป่าดงดิบชัดๆ <laughs> โอ้ป่าดิบแล้งนะครับ
โอ้หลายหลาย
โอ้เห็ดโคนกันหลายบ่อุ้ยของหมักผมแล้ว โอ้โหอันนี้อีหยังละอีกละพี่
ตัวนี้
อย่าบอกว่าหูนี้เสียเด้เสียเด้
นะครับ ต้นว่าพ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าแต่ข้างบนมีลูกว่า
โอ้ยต้นว่าครับเพื่อนๆ <laughs> มุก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 พ่อไม่ว่าแม่ไม่ว่าแต่ข้างบนมีลูกว่า <laughs> โอ้ยผีบ่าคือกันตัวนี้ <laughs>
นี่แหละนำเที่ยวได้เลยแสดงว่าเมื่อก่อนพี่นำเที่ยวเนาะ
โอ้ยเพื่อนๆเจอเห็ดในนี้นะครับอย่าเผลอกินนะครับแม่เห็ดรวมญาติเยอะทีเดียวครับ
ตัวนี้ม้ากระทืบโลงนะครับเนี่ย
นี่คือม้ากระทืบโรงครับเพื่อนๆ
ทำให้คึกไปใช่ไหมนี่
คึกอีกแล้วคึกอีกแล้ว
ของแท้เลยครับม้ากระทืบโรงขอยักเส้นหน่อยบอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยตัดก็ไม่ได้อีกเพื่อนๆโอ้โห
แต่รู้ให้
เสียดายจริงๆม้ากระทืบโรงครับกินเข้าไปนี่เพื่อนๆเมียก็เมียเหอะ <laughs> ต่อให้น้ำหนักสัก100 โลก็ไม่เหลือ
กินแล้วห้ามไปงานหนูนะ
<laughs> โอ้ย โอ้โห เดินมาถึงตรงนี้ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำตกครับเพื่อนๆ เสียงดังสนั่นเลยครับ พอ จุดหมายของเราก็
ประมาณ กว่า100 เมตร
อีกน่าจะสัก100 เมตร โอ้ยต้องขอบคุณพี่รังสิตเป็นอย่างมากเลยครับวันนี้เนี่ย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก
ต้นเป้าครับ
ฮะต้นอะไรนะพี่
เป้าใหญ่
ฮะ
เป้าใหญ่
เป้าใหญ่
ครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะเอาไปต้มใส่ใบมะขามอาบใช้อาบเป็นแก้ผื่นคันนะครับ
ต้มใส่ใบมะขาม
แก้
แก้ผื่นคันครับเพื่อนๆอาบแก้ผื่นคันโอ้โหเขาเรียกต้นอะไรนะพี่
ต้นเป้าใหญ่เป้าใหญ่
ต้นเป้าใหญ่ครับเพื่อนๆ
ตัวนี้ช้างน้าวครับเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดมุกดาหารดอกสีเหลืองนะครับ
ช้างน้ำ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดมุกดาหารแต่ขึ้นอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ ไผ่เฮียครับ <laughs> ไผ่เฮียไผ่เฮีย
นี่ปลอเรื่องเขาอยู่ปลอร้อง
เสียงนกก็มีนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับไปเลย โอ้ยป่าสองข้างทาง โอ้ย สุดยอดเลยครับ ยางจนเมื่อย <laughs> ระยะทางจากแก่งกะเลามาจนถึงจุดชมวิวตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ 1,050 เมตรครับ
ตกหรือยัง
ปาไว้ละปาไว้ละปาไว้แจ่มไหม
โอ้โห
ว้าย
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ เพื่อนๆครับนี่เป็นปากเหวที่น้ำตกไหลลงนะครับเป็นจุดตัดของหน้าผาครับ สวยมากเลยครับ โอ้ยคุ้มค่าเหนื่อยมากเลย
ไปยืนถ่ายข้างบน
โอ้ พี่รังสิตบอกว่าขยับไปถ่ายจุดหนึ่งก็จะสวยครับ <laughs> แม่ ว้าว โอ้โห สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ เป็น หินนะครับ ที่ตัดขาดออกจากกัน กลายเป็นหน้าผาน้ำตกครับ น้ำจากแก่งกะเลาจุดที่ เริ่มต้นคลิปนะครับ ก็จะมา ไหลตกเป็นน้ำตกตรงจุดนี้นี่เองครับ ว้าว สวยจริงๆ โอ้โห อยู่ท่ามกลาง ต้นไม้ป่าครับเพื่อนๆ สุดยอดเลยครับ นี่เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดินมา ชมวิวน้ำตกนะครับพี่ รังสิต พามาโอ้โห โอ้โห น้ำตก อีหยังเขาเอิญน้ำตกหยัง
น้ำตกห้วยหลวงนะครับเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่สูงที่สุดในอีสานใต้นะครับสูง 45 เมตรนะครับ มีบันไดลงทั้งหมด 272 ขั้นบันไดนะครับ
โอ้
ตอนลงไปนี่ ไม่ค่อยเหนื่อยขึ้นมาตอนขึ้นมาเจอสาวลาวเลยครับ
<laughs> สาวราวอย่างเดียว
ลาวที่ว่าลาวบันไดนะครับ
<laughs> โอ้ยพี่รังสิต ความสูงน้ำตกเท่าไหร่นะ
45 เมตรครับ
45 เมตร เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่สูงที่สุดในพื้นที่โซนอีสานใต้
ครับผม
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานีครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยมากทีเดียว โอ้ เดินลงเนี่ยบันไดกี่ขั้นนะพี่
272 ขั้นครับ
272 ขั้น ใช้เวลาเดินลงประมาณกี่นาที
5 ครับ
15 นาที
ครับผม
แล้วตอนขึ้นล่ะพี่
ก็แล้วแต่
สุขภาพ
สุขภาพแล้วแต่คนจะเร่งไม่เร่งนะครับ แต่สมควรพักประมาณ3 ครั้งนะครับ
โอ้
สุขภาพนะครับ ตอนขึ้นมานะครับ
โอ้ย ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าผมเคยลงมาแล้ว ผมขึ้นมานี่ผมเกือบตาย แต่ไม่เกินกำลังความสามารถครับเพื่อนๆขนาด
คนอยู่ข้างล่าง
ที่
ผมลงไป
คนอ้วนๆแบบผมนะครับ ก็ยังขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นคนผอมๆร่างกายไม่มีโรคประจำตัวอะไรมากมายเนี่ยก็ลงไปได้สบายครับขึ้นได้สบาย แต่ถ้าลองแล้วก็ไม่อยากลองอีกครับ <laughs> <laughs> ว้าว สวยมากทีเดียว น้ำตกห้วยหลวงครับเพื่อนๆในอุทยานแห่งชาติ
เป็นชื่อตามลำธารนะครับ เป็นชื่อตามลำธารเลย
ภาษาอีสานบัก เตียวเนาะ
ภาษาอีสานก็เอิ้นหยังนี่
น้ำตกถ้ำบักเตวครับ
น้ำตกถ้ำบักเตียว
เตียวคือเป็นพรานป่านะครับ สมัยก่อนนะครับเขาจะมาตีผึ้งในบริเวณที่เป็นหน้าผานะครับ ข้างบนก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับคอยดูแลเชือก แล้วก็มีข้างล่างอีกคนหนึ่งนะครับคอยดึงเชือกเข้าไปหารังผึ้งนะครับ แล้วก็คนชื่อเตียวนี้จะอยู่กับเชือกนะครับ แต่เผอิญว่าคนข้างบนเห็นเชือกกลายเป็นงูนะครับ ก็เลยตัดเชือกครับ คนชื่อเตียวก็เลยตกหน้าผาตายตรงนั้นนะครับ
โอ
ก็เลยเป็นชื่อน้ำตกช่ำเตียวนะครับ
้
ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2536 นะครับ สมัยหัวหน้าธนาพลอินนะครับ ก็มีวันนั้นมีนักเรียนเดือนสิงหาคมนะครับ มีนักศึกษานักเรียนอีสานใต้ไป3 คนนะครับ ตรงเกาะกลางนะครับ มีคนหนึ่งจมน้ำเพื่อนก็ลงไปช่วยนะครับ ช่วยแบบไม่ถูกวิธีนะครับ ก็เลยกอดคอกันลงไปนะครับ ทั้ง3 คนนะครับ หนึ่งในจำนวนนั้นนะครับ มาเข้าฝันนะครับ ฝันญาติครับ บอกว่าให้เปลี่ยนชื่อน้ำตกนี้ใหม่ซะนะครับคำว่าบักไม่สุภาพครับ
โอ
จากนั้นหัวหน้าธนาพลอินก็เลยแจ้งไปทางกรมป่าไม้นะครับ
้
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตามลำธารเป็นน้ำตกห้วยหลวงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ
โอ้สาธุ น้ำตกห้วยหลวงเด้อพี่น้องบ่แมนทำบักเตียวเปลี่ยนชื่อมาโดนแล้ว แต่ก่อนผมเห็นมันเป็นรูอ่ะพี่
ฮะ
มันมีรูอยู่บ่แต่ก่อนนั่น
มันก็เป็นโพรงเข้าไปข้างในมันจะเป็นถ้ำลงไปด้วยครับ
โอ้ต้องลงไปดูครับเพื่อนๆ
มันเป็นถ้ำ เป็นน้ำตกชั้นกลาง เข้าไปในสันกลางมันจะเป็นม่านคือ เหมือนม่านน้ำนะครับหนังจีนมีแต่ม่านไม้ไผ่ของเรามีม่านน้ำ
โอ้ สวยสุดๆสุดยอดเลยครับ อู้เพื่อนๆวันนี้ต้องขอบคุณพี่รังสิตเป็นอย่างมากเลยครับพี่รังสิตผมอยากให้พี่มายืนตรงนี้หน่อยอ่ะเนี่ย
พี่ไปยืนตรงนู้น
ตรงนู้นโอ้ย
ชัดเจนตรงมุมนี้ ถ่ายไปอยู่มุมนั้น
อ๋อโอ้ยได้เห็นน้ำตกเยอะขึ้นโอ้ เห็นเต็มหน้าแล้วนะครับนี่คือพี่รังสิตสรจักรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ใน อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย พี่รังสิตทำหน้าที่ในตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
ตำแหน่งบริการครับผม
อ๋อบริการนักท่องเที่ยว
ครับผม
โอ้ต้องขอบคุณพี่รังสิตสรจักรเป็นอย่างมากเลยครับที่ให้เกียรติกับช่องสบายสบายมาถ่ายทำคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ไม่รู้จะขอบคุณด้วยอะไร เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวนี้ไปเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้เห็นเลยนะพี่นะ <laughs> อนุญาตไหมพี่
คงไม่ขนาดนั้น
อนุญาตหรือเปล่า
ก็แล้วแต่นะครับเพื่อ ความสวยงามของอุทยานนะครับ
ต้องอย่างนั้น <laughs> ถ้าไม่อนุญาตนี่ผมไม่เผยแพร่เลยเนี่ยเผยแพร่ไม่ได้เลยเนี่ยพี่ต้องอนุญาตก่อน <laughs> <laughs> ขอบคุณพี่รังสิตเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสวนสบายสบายและก็ให้กับอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่สรจักรเอ้ยพี่รังสิต <laughs> พี่รังสิตสรจักรสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ